วันนี้วันที่ สิบห้า
คือนี่ก็เมายันยันแย่มาจนถึง
เดือนตุลาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
กลางเดือน ถึงเข้าพรรษาปุ๊บมันก็หยุดได้เลยนะ
วันนี้ก็
มันไม่หยุดได้
พามาเที่ยววัด วัดอะไรนะ
มีแต่คน
<laughs> วัดพลอยอะไรสักอย่าง <laughs> พี่
มีแต่คนก็บอกว่า มึง
พี่เหมียววัดพลอยอะไรนะวัดเนี้ย
รถคอยอะไร
นั่นแหละ วัดพลอยนะ ดูองค์พระนะคะ ดูองค์พระค่ะ แล้วก็
วัดพลอยสังวรนิรันดร์
อ๋อมีคนบอกว่า <laughs> วัดพลอยสังวรนิรันดร์นะคะเก่งมากเลยค่ะ
นั่นเห็นไหม อืม
อ่ะนั่งก่อนค่ะคุณพี่นั่งก่อน
อ่าตบตบมือให้ด้วยสิคะ
ค่ะโอเค ก็มาสั่งน้ำค่ะ ชาไทยนะคะ
โอ้
เอ่อแก้วห้าสิบบาท
เป็นยูทูบเบอร์เว้ย
ได้ยินเสียงไหม
เดี๋ยวคุณจะเอา
แก้วห้าสิบบาท
ไอ้มือถือกับพี่
เอ่อสั่งหวานน้อยนะคะ แล้วก็อันนี้อยู่อำเภออะไรนะคะพี่ อยู่อำเภออะไรนะคะ
ทองแสนขันค่ะ
โอ้อำเภอทองแสนขัน
คุณรู้ทุกอย่าง
ก็ดิฉันก็เนี่ยค่ะพามา เรียกว่าให้อาหารปลานะคะเออเดี๋ยวเราจะมาดูปลาขึ้นกันถ่ายป้าก่อนเออแล้วก็เดี๋ยวชิมน้ำก่อนว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ อ่าใช้ได้ใช้ได้ค่ะอ่าอันนี้นะคะตอนแรกก็ว่าจะมาซื้ออาหารปลาให้ ก็มองหาอาหารปลานะคะ แต่ว่าแม่ค้าบอกว่าเออเขาใช้ป๊อปคอร์นนะ เพราะว่าป๊อปคอร์นเนี่ยจะทำให้น้ำไม่เสีย แต่ว่าคนก็กินได้นะคะ เดี๋ยวลองกินดูก่อนเนาะว่ากินได้ไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวรอให้ปลากันนะคะ โอ้ น่ารักอ่ะ ดูสิโอ้ ปลากินกันเป็นแถวเลย อันนี้ลำโพงลูกลำโพง เออเออเออเห็นไหม เห็นไหม เห็นปลาไหมอืมปลาเยอะแยะเลย เดี๋ยวถ่ายป้าตอนโยนด้วย อืมเนี่ยนี่นะคะ อ่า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  ถ่ายป้าตอนกินด้วย อ้าว อ่า วันนี้ญาติๆพามาเที่ยวค่ะ ค่ะ มากันหลายคนนะคะ อืม โอ้โห เต็มเลย โอ้ดูสิน่ะ โอ้โห ปลาแบบ สี สีทองนะ ปลานิล ปลาสวาย เต็มเลยค่ะ โอ้ย สนุกสนาน สนุกสนาน <laughs> ถ่ายป้าด้วย ถ่ายป้าด้วย โอ้ย สนุกสนานค่ะ ดูนะ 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 ถ่ายตอนโยนนะ หนึ่ง สอง สามแน่ <laughs> โห เต็มเลยค่ะ เต็มเลยค่ะ โห เอาพี่ พี่มะเหมียวไม่ให้เหรอ มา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  โห เต็มเลย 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 อืม อืม โอ๊ย ลืมลืม คนถ่ายจะกินไหมคะ ลืมให้คนถ่าย เอาเลยให้คนถ่ายหน่อย <laughs> โอเค อ่าหยิบเลยลูก พอละ เออ พอละ พอละ เออ